ครูเป็นฮามากเลยเวลาสอนก็
ตลกตลกบน
กวนๆอ่ะ <laughs> แล้วเวลาคิดเลขผิดก็ชอบล้อ แล้วบางครั้งก็แอบไปตี บ้าง ครูเบนก็ตลกนะ ตอนนั้นอะที่มีงาน คริสต์มาสอะ เออครูเบนจะได้รับมงกุฎ
ครูเป็นสวมมงกุฎเหมือนกระต่ายเลยอะ
แล้ว ทั้งห้องเรียนอะฮากันหมดเลย
ผมเคยมีความฝันว่า ผมอยากจะทำอะไรเพื่อสังคม คือจุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาเป็นครูอาสาที่ BLC แห่งนี้ก็คือ ผมก็อยากจะเห็นแบบเด็กๆมีโอกาส ที่เขาจะได้เรียนในสิ่งที่เขาต้องการได้ทำงานทำอาชีพในสิ่งที่เขาชอบ อยากจะเห็นน้องๆนั้นมีความสุขและที่แห่งนี้เราไม่ได้สอนภาษาหรือว่าวิชาคณิตหรือ ดนตรีในราคาถูกนั้น แต่เรานั้นสอนคุณธรรมและจริยธรรมให้เด็กด้วยเพื่อที่เขานั้นจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วเป็น อนาคตของประเทศชาติต่อไปครับ
ผมชอบครู เบนมากที่สุดเพราะเขาตลก และผมได้ความรู้ด้วย ผมอยู่ที่นี่มานาน4 ปีแล้ว
สนุกค่ะ แล้วก็คุณครูมันก็ไม่ดุ คือเขาเพิ่มความยากขึ้นมา เขาจะสอนให้เข้าใจ แล้วก็โตขึ้นไปจะได้เอาโจทย์อันนี้ไปใช้ได้ง่ายขึ้น
สิ่งที่ผมคาดหวังกับเด็กๆก็คือ ก็อยากเห็นเขานั้น เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็น ลูกที่น่ารักของครอบครัวแล้วก็ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างดีครับ อยากเห็นเขานั้นนอกจากจะเก่งแล้ว ยังเป็นคนดียังมีจริยธรรมที่ดี อยากเห็นเขานั้นเป็นคนที่ไม่ได้แค่รับไว้อย่างเดียวแต่ส่งผ่านความรู้ส่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีนั้นกับคนอื่นๆอีกมากมายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วสิ่งที่ผมได้จากการมาเป็นครูนั้น มันเกินความคาดหมายจริงเพราะว่าผมตอนแรกก็คิดแค่ว่าจะมาเพื่อสอนเด็กๆจะมาเพื่อเสริมสร้างเด็กๆเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้ว เด็กๆต่างหากที่เสริมสร้างผม เด็กๆทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นครูที่เก่งที่สุด แต่เราสามารถเป็น คุณครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้กับเด็กๆได้ ไม่ใช่แค่ความรู้แต่เป็นการที่ผมนั้นสามารถจะแบ่งปันความรักให้กับเด็กและให้เขานั้นแบ่งปันความรักที่เขาได้จากผมนั้นหรือเขาได้จากคนรอบข้างนั้นไปสู่คนอีกมากมาย